โครงการส่งเสริมและพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตข้าวพันธุ์กลาย สายพันธุ์ มช 10-1 ด้วยเทคโนโลยีลำไอออนพลังงานต่ำ จากสถานการณ์โรคโควิด-19 เกษตรกรจะต้องดิ้นรนปรับตัวเพื่อสร้างวิถีชีวิตใหม่ โดยต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการทำนาแบบเดิม เพื่อลดต้นทุน สร้างรายได้ที่มากขึ้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษได้เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะผลักดันช่วยเหลือเกษตรกร และเพิ่มทางเลือกในการปลูกข้าวด้วยวิถีใหม่ จึงได้ศึกษาข้อมูลสายพันธุ์ข้าวที่ได้ผ่านการวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สายพันธุ์ มช 10-1 ในการพัฒนาข้าวคุณภาพพิเศษที่ปรับปรุงด้วยเทคโนโลยีลำไอออนพลังงานต่ำ
กลุ่มปลูกข้าวอินทรีย์เทพประทานนะครับ กับผมนายวิรชัยแก่นศรี แนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกับการปลูกข้าว พันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่งก็ กำลังดำเนินการมาประมาณเดือนกว่าๆครับ ครับสำหรับการ เพาะปลูกข้าวนะครับ เดิมเราก็ปลูกข้าว หอมมะลิ105นะครับ ซึ่งเราก็ปลูกมานานนะครับ ปกติ ตอนเริ่ม ทำมานะครับ สมัยเรายังไม่ได้รวมกลุ่มกันทำเป็น กลุ่มปลูกข้าวอินทรีย์นะครับ ก็จะได้ประมาณ 300 ถึง 400 กิโลกรัมต่อไร่ นะครับ ตอนหลังเรามาทำอินทรีย์นะครับ เราได้ใส่ปุ๋ย อินทรีย์แล้วก็ได้ดูแลดีๆเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 450 ถึง 500 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ พอดีทางสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ได้ไปรับนโยบายเกี่ยวกับข้าวพันธุ์มช 10-1นะครับ ซึ่งท่านก็บอกว่าเป็นข้าวที่ ปลูกง่ายให้ผลผลิตดี น้ำหนัก ได้ประมาณตัน ถึงตัน5นะครับกิโลกรัมต่อไร่เกษตรกรของเราก็เลยสนใจ นะครับ อยากจะทดลอง มันจึงเป็นแรงจูงใจให้พี่น้องของเรา ได้เลือกทางออก ที่จะปลูกข้าวพันธุ์มช 10-1นะครับ เพื่อ ตอบโจทย์ว่าแม้ราคาข้าวมันจะไม่ได้แพงนะครับ แต่ว่าผลผลิตมันได้มากมันก็สามารถที่จะชดเชยกันได้ นะครับเราจึงกลุ่มของเราจึงแนะนำให้ สมาชิกของเราได้ทดลองจำนวน 18 รายในปีนี้นะครับ ครับสำหรับข้าว พันธุ์มช 10-1ที่พวกเรานำมาปลูกนะครับ ก็เมื่อสังเกตดูสภาพทั่วไปแล้วนะครับ ก็ ปลูกร่วมกับ ข้าวหอมมะลิ 105 ตอนนี้นี่ แปลงข้าวข้างหลังผมเนี่ย เป็นข้าวหยอดนะครับเป็นข้าวหยอด50 วัน ตอนนี้มันข้าวมันกอมจะ ชิดกันแล้วครับ มันจะมองไม่เห็นร่องแล้วนะครับ พัฒนาการในการเจริญเติบโตมันจะเร็วมาก นะครับเพราะฉะนั้นก็ เมื่อเทียบกับข้าวหอมมะลิ 105 แล้วนะครับ การเจริญเติบโตดูจะดีกว่า ต้นก็จะสดใสกว่านะครับการแตกกอนั้นรู้สึกว่าจะดีมากๆนะครับก็คิดว่า ถ้ามีน้ำมีอะไรอุดมสมบูรณ์นะครับจะแตกต่างกว่านี้เยอะนะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ในระหว่าง ในช่วงฝนทิ้งช่วงอยู่ นะครับน้ำไม่มีแต่ว่าข้าวก็ยังเจริญเติบโตได้ดีนะครับ คิดว่า โอกาสต่อไปนั้นถ้าฝนตกหรือมีน้ำมาดีๆเนี่ยครับจะเจริญเติบโตยิ่งขึ้นอีกครับ
ไวกว่า105เรานี่ดู
แตกต่างกันแตกต่างเลยล่ะ
การขยายลำตัวของมัน
ไหนตัวไหนคือ105
นี่เหรอคะ
นี่แหละค่ะมช10
อ๋อตัวนี้คือมอชอสีแป้งนี่
จ้ะ
แต่เทียบก็ข้างๆคือ105
จ้ะ นี่ดูลำต้นมัน
นี่ขนาด ครับผม
ขนาดแรงนี่
นี่ขนาดไม่มีน้ำนะการแตกกอ
ถ้า 105มันจะเล็กกว่านี้เหรอคะ
นี่ค่ะแป้งนั้น 105
คือ อัตราการเจริญเติบโตมันแตกต่างกัน
นี่ค่ะมันแตกต่างกันนี่นี่ต้นมันนี่
แปลงนี้คือมช10เปรียบเทียบกับแปลงที่ชิดติดกันเลยกับ 105
105 โอ้ลำต้นต่างกัน
การแตกกอแตกต่างกัน
ต่างกัน